ซึ่งตลับเนี่ยหนึ่งก็คือเรียนหนังสือเก่ง ใส่ใต้ลิ้นวันพฤหัสบดีข้างขึ้นแล้วกลืนน้ำลงไป
วันพฤหัส
การใช้ค้าขายคือทาปากกวนขวาสามรอบแล้วพูดในสิ่งที่เราอยากได้ให้สำเร็จ
คนขวา
อ่าทีนี้วิธีเจ็บปวด แก้เจ็บปวดคือเจ็บตรงไหนทาตรงนั้นเอาน้ำแต่ตรงที่เราเจ็บปวดพักไว้สักพักแล้วทายาตรงนั้น ทีนี้ทีนี้ใส่แผล แผลที่เกิดจากอุบัติเหตุเอาน้ำล้างออกก่อน แล้วค่อยทายาตรงที่แผลไว้สักครู่สาธุ
ต้องล้าง
อ่าอันนี้ผมให้นะครับ เอาไปอ่านนะครับ
คณะใหญ่
อ่า
ปวดไหน
ปวดไหนปวดตรงไหน ปวดตรงไหนครับ ปวดตรงไหน
บอกปวด
หัวเข่า
ปวดหัวเข่า
ทาได้ไหมปวด
ทีนี้เข่าหมดเลย
ได้
เป็นที่หัวเข่าคานมันแห้งแล้วก็เอายาปูนุ่ม
เอามาจะปวด
เอาน้ำขวดหนึ่งขอน้ำขวดหนึ่ง
เอาน้ำมาจะปวดเลย
น้ำมาขวดนึงจะทำน้ำมนต์ให้
น้ำไปได้แล้วน้ำมาขวดนึง
ปวดไอ้นี่โรคคนแก่มั้งเราบางทีเราไม่กล้าแก้
เอาเป็นตัวอย่างก่อน
มันไม่ใช่โรค
เอาตรงนี้ตรงนี้
ถ้าเป็นอาการแก่นี่ไม่ใช่
ทำดี ตรงนี้เลย
เอาน้ำมาจะปวด
ถ้าอยู่ข้างบนเย็นน่ะได้กลับ
มันมีพัดลมเออ
เดี๋ยวเราจะตะเวนไปไหว้พระต่อ
เดี๋ยวติดลมนะ
ปูขึ้นไปให้กูกระเทิงปู
ปู่เมื่อยนะ
มา
คือเอาอย่างนี้หลวงปู่อ่านคนหนึ่งเสร็จแล้วให้หลวงปู่
แจก
ญาติโยม
แจก
กลุ่มใหญ่นี่
จะได้ไม่ต้อง
อันนี้เจ็ดคนก็ใช้ใบหนึ่ง
เดี๋ยวแล้วเอาให้
เจ็ด ใช้ใบ
คนละชุดแล้วก็ใบหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็
เอออันนี้อันนี้เจ็ดคนใบเดียวพอ
ให้พรให้พรให้พร
ไม่เป็นไรเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวไปขอ
ร
รถยังไม่ออก
เปิดเจ
ไม่ใช่อย่างนั้นหลวงปู่มีคนรออยู่เยอะแยะ
ผู้หญิง
คุณนนท์เขามาชุดนั้นน่ะน่าเห็นใจ
จะค่ำเกิน
เนี่ยชุดนั้นน่ะ
เขามา ไกลเขา
มันจูงกันมา
เสร็จแล้วก็ให้
ตาบอด
โยมแล้วก็เอาพรมน้ำแล้วก็ไปเลย
พอแล้วพอแล้วอันนี้จะ
เอาละเรารวบรัดได้เดี๋ยว
เออ
ไปเราจะได้ไม่รบกวนหลวงปู่มาก
หลวงปู่จะทำขาให้
เดี๋ยว
จริงเหรอ จะได้ไปด้วยทำทำด้วย
ทำทีเดียวหลายคนเลย
เออ เจ็บเข่า
ไม่ทันเดี๋ยวท่านท่านใส่ท่านเดี๋ยว
ใส่น้ำให้ใช่ไหมเอาไปทาที่บ้านโอเค
เขาคนหนึ่ง
ทำได้หลายคนเลยใช่ไหม
เอาเป็นตัวอย่างก่อน
เป็นตัวยาก่อนเอา
เอา
ทำอะไร
เอาใช้ขวดเนี้ย
ท่านให้น้ำไปทาเองเหรอ
เอาน้ำล้างก่อนครับ
เออเอาเอากว้านทา
ทำตอนนี้เลยเหรอ หลวงปู่จะเป่าให้เลยเหรอ
เอาไปนวดนวดนวด
เอาถ้าแบบนั้นไปด้วยปวดเข่า
บวมมากแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับ
ทำอะไร
ขออนุญาตด้วยคน
จะแจกแล้วจะไหมหลวงปู่
แจกครบคน แล้วก็ไปทำแบบนี้
โอ้ยแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปทำ
เอาล้างก่อนล้างก่อน
อัน ต้องทาด้วยใช่ไหม
หลวงปู่แล้วเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวปู่
เพื่อที่ได้ไหมตัวรถคือออกมาพอ
ถอยหลังเลยถอยหลัง
เดี๋ยวให้แก่
น่าเกลียดไหมดอกเท้าไปจากท่านเดี๋ยวค่ะเข้าไปข้างนี้
แกะเลยแล้วก็ทา
หลายคนเลย
เดี๋ยวปู่แกะให้เดี๋ยวไม่ฟังภาษาปู่ไม่ออก ปู่ว่าอีสานนะผมฟังกลางไม่ออก
ปู่แล้วปู่แล้วภาษาของเรา
อ๋อก็มีเป็นสีพึ่งแล้วทาให้ล้างน้ำก่อนที่น้ำมนต์
นึกว่านึกว่าให้ท่านเป่าให้
โบก
ทาทาเองนะทากันเองเดี๋ยวหลวงปู่
โบก
บริการให้
ทาที่เจ็บครับ
ทาเป็นพอเป็นพิธีก่อน เออข้าง
ข้างเดียว
เอาข้างเดียวข้างเดียวข้างเดียวแล้วหายหายทั้งสองข้างเลย
ถ้าอีกข้างหนึ่งเจ็บต้อง
สุกเลย
มามาทาที่แล้ว
ถ้าเป็นสองข้างทาสองข้างไหม
เอาให้ใส่สุด
เอาทาไปเถอะสองข้างทำเวลาเนี่ย
ทำเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรอไม่ใช่เหรอ
ทำตัวอย่าง ถ้าเวลาเราเจ็บเราปวด
เอานี่เป็นตัวอย่างแล้ว
ถ้าเจ็บ
เดี๋ยวเดินปลอเลยเนี่ย
เอาทา
ทาหมดแล้วทาครบคนแล้ว
เร็วเข้า
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะวิ่งแล้วอันนี้มา
เร็ว
เก็บไว้ก่อน
แล้วพักผ่อน
อันนี้เดี๋ยวให้ผมเลยฮะ
เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยครับ
เดี๋ยวมันจะไปเซ็ง
อย่าแซงอย่าแซง
ถุงหมดแล้ว
อ๋อใส่ถุงหมดแล้วเอาอย่างนี้คือหลวงปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปตามลำดับ
อะไรตามลำดับ
ถึงที่โยมจะถึงไหม
อาสาธุสาธุ
อืมค่อยเป็นค่อยไปคอมพิวเตอร์
ท่านบอกค่อยเป็นค่อยไป
เมื่ อสองปีก่อนนะก็มาหาหลวงปู่แล้วหลวงปู่กันนวดให้
เหยียดเหยียด
เหยียดเท้า
เหยียดเหยียดหลวงปู่เป่าให้
เหยียดหลวงปู่
เหยียดขาตรง
บริการให้
วันไหนสิ
วันอะไร
วันพุธค่ะ
ฮะ
วันพุธ
วันพุธหลวงปู่วันพุธ
วันพุธหลวงปู่
พุธเหมือนกันครับ
วันพุธ
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ครับ
ฮะ
วันอาทิตย์ อาทิตย์ครับ
เข้าสถานีของกัน
เข้าคลองตันครับ สถานีคลองตัน
เข้าสถานีของกันถ้าเรียนก็เข้าสถานีของกันแต่เป็นแม่ครัวแม่อะไรในบ้านมีอยู่ถ้าศึกษาเราเรียนเนี่ยอาศัยกำลังที่เราอยากอยากได้
อาศัยที่กำลังอยากได้จะดีอยู่ครับ
ว่าดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาวอ๋อบ่ต้องบ่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องถูแล้ว
เป็นเลย
เจ็บเข่าสองข้าง
หายแล้วหายเลย
เจ็บเข่า
ดีขึ้นไหม
ตอนนี้อะคะ
ดีขึ้นดีขึ้น
เออ
ดีค่ะ
เย็นไหม
เย็นค่ะ
ปวดมันเบาไหม
เบาค่ะ
นี่เป็นไป
ปวดเข่าเหมือนกัน
ปวดก็ปวดอยู่แล้ว มันเบาขึ้นเย็นไหม
เย็นเย็นค่ะ
นี่
เย็น เย็นแล้วเบาหลวงปู่
นั่นแหละเย็นปวดแล้วก็เบาลงมันจะดีอย่าไปสู้เขามาก เขาพวกเขามาก เราคนเดียว สู้อะไร
วันนี้ไม่ทำงานเหรอ
ทำงาน
ทำอยู่ครับ
เป็นสุข
ทำทำตัว
ก็
ไปทำ
ก็เหมือนลุงเสกเนี่ยวันศุกร์อะเหมือนกัน
ไหน
อยู่ไกลเลย
โอ้วันศุกร์ที่เสาร์น้อยเหรอสุดยอด
เอาขึ้น
เอาหงาย
ไปทำที่บ้าน
ไปทำที่บ้าน
ตัวอย่างเฉย
พอแล้วพอแล้วมั้งเพราะว่าสามบ้านพอแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นเขาบ้าง
ไปพิมพ์ต่อก็ได้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายเอา
อันนี้ให้ศึกษาไปพิมพ์เอาพิมพ์ตัวโตๆเสมอศึกษาเนาะไปเมื่อมามาพิมพ์
อันนั้นเป็นน้ำมนต์
เอาอย่างนี้หรือ
ใช่ฝายังไม่รู้ไปไหน
ศึ กษามาเรียนสูง
เอาปิดไม่ใช่ฝายังได้คนละอันเอาเอาเอา
ได้บ่
ให้ เดี๋ยวไปแบ่งกันที่บ้าน
มาเรียน
ได้ไหมอันนี้ขอให้เราไป
สูง ยิ่ง สูงยิ่งโง่
รักตัวรัก
มาเรียนไปสูงอย่างนี้หรือมันใช่ไม่ได้สอบตกก็ต้องเรียนใหม่สอนใหม่
เรียนใหม่
ศึกษานะ
ใครพิมพ์ไอ้ตัวนี้มา
เอ่อพิมพ์มาให้ครับ
ให้ศึกษาไปพิมพ์ให้เอาตัวโตๆหน่อยเอา
แล้วเคยทำ
เอาตัวโตๆหน่อย
พิมพ์ต่อ
ที่ตัวเล็กไป
เดี๋ยวไปให้เขาขยายได้
ผมมีแล้ว
หลวงปู่ทางนี้ครับหลวงปู่
ทางโน้น
ทางนี้ครับทางนี้ครับยังไม่ได้
ไม่ได้
ขาชา
สายอยู่ข้างหลังครับ.